นิยายเรื่อง แรงแค้นใต้แสงจันทร์ ในหมู่บ้านเล็กกลางหุบเขา มีตำนานเล่าขานถึง บ้านหลังเงา บ้านไม้เก่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หลังพระอาทิตย์ตก เพราะเชื่อว่ามีเสียงสะอื้นของหญิงสาวดังออกมาทุกคืน ขวัญ หญิงสาววัย 28 ปี กลับมายังบ้านเกิดหลังจากหายไปนานกว่า 10 ปี พร้อมความลับที่ฝังลึกในใจ นั่นคือ เธอคือผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์ไฟไหม้บ้านเมื่อวัยเด็ก ซึ่งพรากชีวิตแม่ของเธอไป และทิ้งเธอไว้กับคำถามว่า ใครกันแน่ที่จุดไฟ ตัวละครหลัก ขวัญ หญิงสาวผู้กลับมาล้างแค้นให้แม่ แต่หัวใจยังเต็มไปด้วยความลังเลและความเจ็บปวด หมอภพ หมอหนุ่มผู้ใจดีที่พยายามช่วยขวัญเยียวยาจิตใจ แต่เขาเองก็มีอดีตที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์นั้น ยายจัน หญิงชราผู้เฝ้าบ้านหลังเงา และเป็นผู้รู้ความจริงทั้งหมด นายอัด อดีตนายตำรวจ ผู้มีอำนาจในหมู่บ้าน และอาจเป็นคนที่ขวัญต้องเผชิญหน้า โครงเรื่องคร่าวๆ ตอนที่ 1 ขวัญกลับมาที่หมู่บ้าน และเริ่มสืบหาความจริงจากคำบอกเล่าของชาวบ้าน ตอนที่ 2 เธอพบเบาะแสใหม่ จดหมายเก่าของแม่ที่เขียนถึงคนรักต้องห้าม ตอนที่ 3 ความสัมพันธ์ของขวัญและหมอภพเริ่มก่อตัว แต่ความแค้นยังคงกัดกินใจเธอ ตอนที่ 4 ขวัญเผชิญหน้ากับนายอัด และพบว่าความจริงซับซ้อนกว่าที่คิด ตอนที่ 5 ในคืนพระจันทร์เต็มดวง ขวัญต้องเลือก จะล้างแค้น หรือจะให้อภัย
บทที่ 1 คืนที่ไฟลุก เสียงกรีดร้องของผู้หญิงดังแทรกผ่านเปลวไฟที่ลุกโชนกลางค่ำคืนในฤดูฝน บ้านไม้หลังใหญ่ที่เคยอบอุ่น กลายเป็นนรกบนดินในพริบตาเดียว ขวัญ อายุ 17 ปี ยืนตัวสั่นอยู่ใต้ต้นลำพูริมคลอง มองเปลวไฟที่กลืนกินบ้านของเธอ บ้านที่แม่ของเธอยังอยู่ข้างใน เธอพยายามวิ่งกลับเข้าไป แต่ถูกมือแข็งแรงของใครบางคนกระชากไว้ อย่าเข้าไป มันสายไปแล้ว ขวัญไม่เคยเห็นหน้าคนนั้นชัดเจน เพราะน้ำตาและควันไฟบดบังทุกอย่าง แต่เธอจำเสียงได้ เสียงของคนที่แม่เคยบอกให้ระวัง หลังจากคืนนั้น ขวัญถูกส่งไปอยู่กับญาติห่างๆ ในเมือง เธอไม่เคยกลับมาที่หมู่บ้านอีกเลยจนกระทั่งวันนี้ 10 ปีผ่านไป เธอกลับมาพร้อมกับความแค้นที่สุมอยู่ในใจ เธอไม่ได้กลับมาเพื่อเยี่ยมบ้านเก่า เธอกลับมาเพื่อหาคนที่จุดไฟคืนนั้น และเธอจะไม่จากไปจนกว่าความจริงจะถูกเปิดเผย
บทที่ 2 จดหมายใต้กระถางดินเผา บ้านไม้หลังเก่าที่เคยเป็นของแม่ยังคงตั้งอยู่ แม้จะถูกไฟเผาไปครึ่งหลัง และปล่อยร้างมานานหลายปี ขวัญเดินเข้าไปอย่างช้าๆ กลิ่นไม้เก่าและฝุ่นผงทำให้เธอรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง ใต้กระถางดินเผาใบหนึ่งที่ตั้งอยู่ริมหน้าต่าง เธอพบซองจดหมายเก่าๆ ที่ถูกซ่อนไว้อย่างแนบเนียน จ่าหน้าซองด้วยลายมือของแม่ ถึงคนที่ฉันรัก แม้ไม่ควรรัก ขวัญเปิดจดหมายด้วยมือสั่นเทา ข้างในมีข้อความสั้นๆ แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เรารู้ว่าเขาจะไม่หยุด จนกว่าจะได้ทุกอย่างที่ต้องการ แต่ฉันไม่อาจหนีไปได้ เพราะขวัญยังอยู่ที่นี่ ถ้าวันหนึ่งฉันไม่อยู่ ขอให้เขาปกป้องลูกฉันด้วย ไม่มีชื่อผู้รับ ไม่มีชื่อผู้เขียน แต่ขวัญจำลายมือแม่ได้ดี เธอเริ่มสงสัย ใครคือเขา และทำไมแม่ถึงพูดถึงการปกป้องเธอ ขวัญนำจดหมายไปให้ยายจัน หญิงชราผู้เฝ้าบ้านหลังเงา ยายจันอ่านจดหมายแล้วเงียบไปนาน ก่อนจะพูดเบาๆ ว่า มันถึงเวลาแล้วสินะ ที่ความจริงจะถูกเปิดเผย แต่หนูต้องระวัง เพราะคนที่หนูคิดว่าเป็นผู้ร้ายอาจไม่ใช่ และคนที่หนูไว้ใจ อาจเป็นคนที่จุดไฟคืนนั้น
บทที่ 3 หมอภพกับรอยแผลเก่า ขวัญเดินไปยังคลินิกเล็กๆ กลางหมู่บ้าน ที่มีป้ายไม้เขียนว่า คลินิกภพรักใจ ด้วยลายมือเรียบง่าย เธอไม่ได้มาหาหมอเพราะป่วย แต่เพราะชื่อภพปรากฏในความทรงจำของแม่ ชายหนุ่มที่เคยแวะเวียนมาที่บ้านบ่อยๆ ก่อนเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ หมอภพเปิดประตูออกมาต้อนรับด้วยรอยยิ้มอบอุ่น แต่เมื่อเห็นขวัญ เขาชะงักไปเล็กน้อย คุณคือ ขวัญใช่ไหม เขาถามเสียงเบา ขวัญพยักหน้า ฉันกลับมาเพื่อหาความจริง ภพเชิญเธอเข้าไปในคลินิก ขวัญสังเกตเห็นภาพถ่ายเก่าๆบนผนัง หนึ่งในนั้นคือภาพแม่ของเธอ ยิ้มอยู่ข้างชายหนุ่มที่ดูคล้ายภพแต่เด็กกว่า แม่ฉันรู้จักคุณใช่ไหม ขวัญถาม ภพเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะตอบ เราเคยสนิทกันมาก แต่ทุกอย่างเปลี่ยนไปหลังจากเธอแต่งงานกับนายอัด ขวัญเบิกตากว้าง นายอัด อดีตตำรวจที่ตอนนี้เป็นผู้ใหญ่บ้าน ภพพยักหน้า เขาไม่เคยยอมรับความสัมพันธ์ของเรา และฉันเชื่อว่า เขามีส่วนเกี่ยวข้องกับคืนนั้น ขวัญกำมือแน่น ความแค้นเริ่มปะทุขึ้นอีกครั้ง ฉันจะไปหานายอัดคืนนี้ เธอกล่าวเสียงกร้าว ภพจับมือเธอไว้ ขวัญ การล้างแค้นไม่ใช่คำตอบเสมอไป บางครั้งความจริงก็เจ็บปวดยิ่งกว่าการแก้แค้น ขวัญมองเขาด้วยสายตาแข็งกร้าว ฉันไม่ได้กลับมาเพื่อให้อภัย ฉันกลับมาเพื่อให้เขารู้ว่าไฟที่เขาจุด ยังไม่ดับในใจฉัน
บทที่ 4 เงาในสายตาเขา บ้านผู้ใหญ่บ้านตั้งอยู่บนเนินสูงสุดของหมู่บ้าน หลังคากระเบื้องสีเข้มสะท้อนแสงจันทร์ ราวกับเฝ้ามองทุกชีวิตเบื้องล่าง ขวัญเดินขึ้นไปอย่างมั่นคง แม้หัวใจจะเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา นายอาจเปิดประตูออกมาเมื่อได้ยินเสียงเคาะ เขายืนสงบนิ่ง ดวงตาแข็งกร้าวแต่แฝงความเหนื่อยล้า ขวัญ กลับมาแล้วสินะ เขากล่าวเสียงเรียบ ฉันกลับมาเพื่อถามคำถามเดียว คุณเป็นคนจุดไฟคืนนั้นหรือเปล่า ขวัญจ้องตาเขา นายอัดไม่ตอบทันที เขาหันหลังเดินเข้าไปในบ้าน เข้ามาสิ ถ้าจะถามเรื่องไฟ ก็ต้องฟังเรื่องทั้งหมดก่อน ภายในบ้านมีภาพถ่ายเก่าๆแขวนอยู่เต็มผนัง หนึ่งในนั้นคือภาพแม่ของขวัญ ยืนข้างนายอาจในชุดแต่งงาน แม่เธอเคยรักฉัน เขาเริ่มเล่า แต่เธอไม่เคยลืมคนอีกคนหนึ่ง คือหมอภพ ขวัญนิ่งไป ฉันรู้เรื่องจดหมาย ฉันรู้ว่าเธอสงสัยฉัน
แต่ขวัญ คืนนั้นฉันไม่ได้อยู่ที่บ้าน ฉันอยู่ที่โรงพัก มีหลักฐานยืนยัน ขวัญเริ่มสับสน แล้วใคร นายอาจหยิบกล่องไม้เก่าออกมา เปิดให้ขวัญดู ข้างในมีจดหมายอีกฉบับ เขียนด้วยลายมือของแม่ ถ้าฉันหายไป อย่าโทษอาจ เขาอาจโกรธ แต่เขาไม่เคยทำร้ายฉัน คนที่เธอควรระวัง คือคนที่เธอไว้ใจที่สุด ขวัญรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหมุนกลับด้าน เขาคิดถึงหมอภพ ชายที่จับมือเธอไว้เมื่อวาน ชายที่แม่เคยรัก และอาจเป็นคนที่แม่กลัวที่สุด เธอคิดไม่ออกว่าอะไรคือความจริง แต่เธอก็จะพยายามหาความจริงให้ได้
บทที่ 5 คำสารภาพใต้แสงเทียน ขวัญกลับมาที่คลินิกในคืนฝนพรำ เธอไม่เคาะประตู แต่เปิดเข้าไปทันที หมอภพกำลังจุดเทียนบนโต๊ะไม้เก่า แสงเทียนสะท้อนดวงตาเขาให้ดูอ่อนโยน แต่ขวัญไม่เห็นความอ่อนโยนนั้นอีกแล้ว คุณโกหกฉัน เธอพูดเสียงเรียบแต่เต็มไปด้วยแรงกดดัน ภพเงียบไปครู่หนึ่ง เรื่องอะไร เรื่องแม่ฉัน เรื่องคืนนั้น เรื่องจดหมายที่แม่เขียนถึงคนที่เธอไว้ใจที่สุด ภพถอนหายใจ ขวัญ ฉันไม่ได้จุดไฟ แต่ฉันก็ไม่ได้หยุดมัน ขวัญเบิกตากว้าง หมายความว่าไง ภพเดินไปหยิบกล่องไม้เล็กๆ จากลิ้นชัก ข้างในมีสร้อยคอเส้นหนึ่ง จี้รูปดอกลำพูที่แม่ของขวัญเคยใส่ คืนนั้นแม่เธอขอให้ฉันพาเธอหนีไปจากนายอัด แต่ฉันลังเล ฉันกลัว ฉันคิดว่าเธอควรเผชิญหน้ากับเขาเอง แล้วเกิดอะไรขึ้น ขวัญถามเสียงสั่น ฉันกลับไปที่บ้าน แต่สายไปแล้ว ไฟลุกไปครึ่งหลัง ฉันเห็นเธออยู่ข้างใน แต่ฉันไม่กล้าเข้าไป ฉันกลัวตาย ฉันกลัวความผิด ขวัญน้ำตาไหล เธอไม่รู้ว่าความแค้นควรพุ่งไปที่ใครอีกต่อไป คุณไม่ได้ฆ่าแม่ฉัน แต่คุณก็ปล่อยให้เธอตาย ภพหยักหน้า ใช่ และฉันแบกความผิดนั้นมาทุกวัน ขวัญยืนเงียบอยู่นาน ก่อนจะพูดเบาๆ บางทีการล้างแค้นไม่ใช่การเอาคืน แต่คือการบอกให้คนที่ทำผิดไม่ลืม
บทที่ 6 ไฟในใจกับไฟในอดีต หลังจากคำสารภาพของหมอภพ ขวัญเดินออกจากคลินิก ท่ามกลางสายฝนที่เริ่มซา แต่ในใจเธอเหมือนพายุยังโหมกระหน่ำ เธอเดินกลับไปยังบ้านไม้เก่า ซากแห่งอดีตที่ยังไม่ยอมมอดดับ เธอจุดเทียนเล่มหนึ่ง วางไว้กลางห้องที่เคยเป็นห้องนอนของแม่ แล้วนั่งลงเงียบๆ เสียงฝนหยดลงบนหลังคาไม้เก่า เสียงลมหายใจของเธอหนักแน่นขึ้น แม่ หนูควรทำยังไงดี ถ้าคนที่แม่รัก คือคนที่ปล่อยให้แม่ตาย แต่เขาก็เป็นคนเดียวที่ยังจำแม่ได้เหมือนหนู ขวัญหลับตา น้ำตาไหลเงียบๆ เธอหยิบจดหมายของแม่ขึ้นมาอ่านอีกครั้ง คราวนี้เธอเห็นบางอย่างที่ไม่เคยสังเกตมาก่อน หมึกจางๆ ที่เขียนไว้ด้านหลัง ขวัญเอ๋ย อย่าให้ไฟในใจเผาเธอจนมอด ความแค้นไม่เคยดับไฟได้ มีแต่ความรักเท่านั้นที่ทำได้ ขวัญนิ่งงัน มือที่เคยกำแน่นเริ่มคลายออก รุ่งเช้า เธอเดินไปยังศาลากลางหมู่บ้าน ที่นั่นมีชาวบ้านมารวมตัวกันเพื่อฟังข่าวลือเรื่องลูกสาวของแม่อุ่นที่กลับมา ขวัญยืนต่อหน้าทุกคน ดวงตาแน่วแน่ ฉันกลับมาเพื่อหาความจริง และฉันก็ได้มันแล้ว แต่ฉันจะไม่เผาใครอีก เพราะไฟที่เผาแม่ฉัน มันเริ่มจากใจคน และฉันจะไม่ให้มันลามมาถึงฉัน นายอัฏฐะยืนอยู่ท้ายแถว เขาพยักหน้าเบาๆ เหมือนยอมรับ หมอภพยืนอยู่ข้างๆ เธอ ไม่พูดอะไร แต่แววตาเต็มไปด้วยความสำนึก ขวัญหันหลังกลับ เดินจากไปอย่างสงบ เธอไม่ได้ล้างแค้น แต่เธอได้ชนะ ไม่ใช่ใคร แต่ชนะใจตัวเอง